สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับ ก็มีประเด็นหนึ่งครับที่ต้องมีการพูดถึงกันอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นประเด็นความขัดแย้งกันครับในแถบของตะวันออกกลางนั่นก็คืออิสราเอลกับฮิซบอลเลาะห์ สองสามเดือนที่ผ่านมานี้ครับ ใครต่อใครเนี่ยเขาก็บอกว่าการสู้รบครั้งใหญ่นั้นน่าจะเกิดขึ้น และอาจจะลุกลามกลายเป็นสงครามโลกครั้งที่สามก็ได้ ก็เป็นผลพวงมาจากว่าผู้นำกลุ่มฮิซบอลเลาะห์อย่างนาย นัสรุลเลาะห์ ก็ได้มีการประกาศว่าพวกเขาเนี่ย จะทำการเปิดสงครามอย่างเต็มรูปแบบ ชนิดที่ว่า ไม่เคยปรากฏมาก่อน แต่เขามีคำต่อท้ายนะครับ หากอิสราเอลใช้กำลังทหารบุกเลบานอน ตรงนี้คือเงื่อนไขนะฮะ งั้นก็แปลว่า หากว่าอิสราเอลไม่ได้มีการส่งกำลังภาคพื้นดินเข้าไปยังเลบานอน ก็หมายถึงว่าฮิซบอลเลาะห์ จะไม่มีการเปิดฉากโจมตีใหญ่ใช่ไหม เรื่องนี้อาจจะจริงครับ มันก็มีการต่อสู้กันอย่างปะปายครับ อิสราเอลก็ส่งเครื่องบินขับไล่ไป แล้วก็ไปบอมพื้นที่ต่างๆ ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อย บางทีก็ไปจัดการพวก ผู้บัญชาการหน่วยรบประจำพื้นที่ ก็ต้องดับไป ฮิซบอลเลาะห์ก็มีการตอบโต้ในฝั่งอิสราเอล นั่นก็คือการปล่อยโดรนการยิงจรวดข้ามฝั่ง แต่ว่าเหตุการณ์เนี่ยก็ต้องยอมรับว่า มันถูกบีบคั้นครับในเชิงของการทูต ที่มาจากตะวันตก ก็เพราะว่าตะวันตกเนี่ยก็มีการเข้ามาพูดคุยกับทั้งสองกลุ่มนี้นะ คือไม่อยากให้สองกลุ่มเนี่ยมารบกัน ขอให้ยับยั้งชั่งใจแล้วก็มีความอดทนอดกลั้นกัน ปัญหามันก็มีอยู่ว่า มันเล่นแรงกันทุกวันนะฮะ และล่าสุดเนี่ย อิสราเอลต้องเสียอย่างมากที่สุด แล้วก็เป็นการเสียที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ตั้งแต่ในช่วงเดือนตุลาคมของปีที่แล้วครับ จริงอยู่ฮะที่ฮิซบอลเลาะห์นี่มีการสาดกระสุนไปสาดกระสุนมา แต่ว่าระบบป้องกันภัยอากาศไอรอนโดมเนี่ยก็สามารถทำการสกัดกั้นเอาไว้ได้ แต่ว่ามาในงวดนี้ครับพลเมืองของอิสราเอลเนี่ยประมาณ สิบเอ็ด รายต้องได้รับผลกระทบ มันก็เลยทำให้นายกรัฐมนตรีครับเบนจามินเนทันยาฮูนั้นได้มีการออกมาพูดถึงฮิซบอลเลาะห์ว่า มันอาจจะถึงเวลาแล้วครับที่กลุ่มเหล่านี้ต้องถูกจ่ายในราคาที่แพงแสนแพง ก็เพราะว่าไอ้กลุ่มพวกนี้นะครับทำการยิงจรวดเข้าใส่สนามฟุตบอล ซึ่งมีแต่วัยรุ่นเท่านั้นเลยครับ มันก็เลยทำให้วัยรุ่น สิบเอ็ด คนเนี่ยต้อง ได้รับผลกระทบ และพื้นที่การโจมตีดังกล่าวนั้นก็คือพื้นที่การยึดครองบนที่ราบสูงโกลัน อดีตที่ผ่านมา พื้นที่ราบสูงโกลันนั้นมันเคยเป็นของซีเรีย แต่เนื่องด้วยอิสราเอลนั้นมีความแข็งแกร่งที่มากกว่า เขาก็มีการส่งทหารนะครับเข้าไปยึดที่ราบสูงโกลัน และที่ราบสูงโกลันเนี่ยมันกลายเป็นพื้นที่ทางยุทธศาสตร์ครับเพราะว่ามันอยู่ที่สูงไงฮะ หากว่ามีการนำปืนใหญ่มาติดตั้ง หรือการมาตั้งพื้นที่ค่ายทหารบริเวณนี้ครับ มันจะได้เปรียบ คือมันสามารถที่จะมองเห็นภูมิภาคด้านล่างเป็นวงกว้าง นั่นก็คือประเทศซีเรียนั่นเอง มันก็เลยทำให้ที่ราบสูงโกลันนั้นกลายเป็นเป้าทางด้านการทหารให้แก่กลุ่มฮิซบัลเลาะห์ หรือแม้แต่กลุ่มนักรบ ที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านนะครับที่มีการเข้ามาเคลื่อนไหวในซีเรียเนี่ยก็คือมีการเปิดฉากโจมตีที่ราบสูงโกลันมาแล้ว สิ่งที่ฮิซบัลเลาะห์ต้องการจะทำก็คือว่าเขาต้องการให้พลเมืองชาวอิสราเอลนั้น รู้สึกไม่ปลอดภัย เพราะว่าที่ราบสูงโกลันนั้นมันเคยเป็นของซีเรียมาก่อน แล้วก็ต้องการให้พลเมืองชาวอิสราเอลจะต้องอพยพออกจากพื้นที่ดังกล่าวไป แล้วถ้าหากว่าไม่มีการอพยพ การโจมตีก็จะเกิดขึ้นแบบนี้เรื่อยๆ จนกว่า จะมีการอพยพออกไป ท่านผู้ชมครับ เรื่องนี้ครับ หลายเดือนที่ผ่านมานะครับ นายกรัฐมนตรี แล้วก็เจ้าหน้าที่ระดับสูงของอิสราเอลเนี่ย ถูกกดดันอย่างหนักมาก จริงๆแล้วเขาก็ไม่อยากให้มาทำสงครามกัน แต่เนื่องด้วยผู้นำเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็ต้องการมารับประกันความปลอดภัยให้แก่ประชาชนของพวกเขา อิสราเอลมีความจำเป็นนะครับ จะต้องใช้กำลังทหารเนี่ยไปกวาดล้างให้มันสิ้นซาก เดี๋ยวมันจะกลายเป็นหอกข้างแคร่อย่างที่ไม่รู้จบฮะ มันก็เลยเป็นเหตุทำให้บุกกาซา แต่ว่ามาในงวดนี้ครับ ประชาชนของอิสราเอลกลับได้มีการออกมาให้การสนับสนุนผู้นำของเขา ในการใช้กำลังทหารเพื่อที่จะไปทำการโจมตี เลบานอน ที่เป็นสถานที่ ความเคลื่อนไหวให้แก่กลุ่มนักรบฮิซบัลเลาะห์เหล่านี้ครับ ชาวอิสราเอลมีความโกรธแค้นอย่างมากครับต่อเรื่องนี้ โดยเฉพาะขีปนาวุธเหล่านี้นะครับ มันบุกเข้ามาโจมตีพื้นที่ต่างๆของอิสราเอลหลายจุด ก็พุ่งเป้าไปที่คลังอาวุธ แต่อิสราเอลก็ไม่ได้อยู่นิ่งเฉยนะครับ พวกเขาก็มีการส่งเครื่องบินขับไล่ครับ ไปบอมคลังอาวุธ ไปบอมโครงสร้างพื้นฐานของฮิซบัลเลาะห์ในเลบานอน จนก่อเกิดความเสียหายมาแล้ว แล้วนี่นะครับ แถมอิหร่านเนี่ยก็ได้มีการออกมาเตือนอิสราเอลว่าอย่านะ อย่าได้ทำการส่งกำลังทหารเข้าไปยังพื้นที่เลบานอนอย่างเด็ดขาด เพราะไม่เช่นนั้นแล้วครับ มันจะเป็นการมาจุดชนวน สงครามใหญ่ในตะวันออกกลาง คือมันจะยิ่งใหญ่นะฮะ มันจะมีกลุ่มนักรบต่างๆเนี่ย ลุกฮือกันเข้ามา แล้วการโจมตีที่มาจากฮิซบัลเลาะห์ในวันนั้น มันก็โจมตีด้วยจรวดฟารักหนึ่ง จรวดแบบนี้ก็ได้มีการผลิตในอิหร่าน ซึ่งก็มีหัวรบประมาณสัก ห้าสิบ กิโลกรัม ก็โจมตีจนทำให้เกิดความเสียหายดังกล่าว สหรัฐอเมริกานั้นได้มีการมาประณามนะครับการโจมตีครั้งนี้ ยังรวมถึงสภาพยุโรปนะครับก็ได้มีการออกรวงประณามการโจมตีในลักษณะเช่นนี้ว่า กำลังพุ่งเป้าไปเล่นงานพลเรือนฮะไม่ได้พุ่งเป้าที่เกี่ยวข้องกับการโจมตีทางทหารนั่นเอง